ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก แปดสาม แปดสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามสี่ สามสี่ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สาม สามสี่ สาม สามสี่ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวย เฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย พิเศษสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า